เสียงขับขานจากดงหญ้า ท่ามกลางตึกระฟ้าและแสงนีออนที่สว่างจ้าเกินความจำเป็น เมืองใหญ่ไม่เคยหลับใหลและไม่เคยเงียบงัน เสียงเครื่องยนต์ เสียงพูดคุย และเสียงอึกทึกของความเร่งรีบกลายเป็นมลภาวะที่กัดเซาะจิตใจทีละน้อย มาลินยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน เธอรู้สึกราวกับว่าตัวตนของเธอกำลังถูกกลืนหายไปในความวุ่นวายนั้น เธอเดินเลี่ยงออกมาจากถนนสายหลักเข้าสู่สวนสาธารณะเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงคอนกรีต ที่นั่นมีดงหญ้ารกชัฏที่ดูเหมือนจะถูกลืมเลือนไป มาลินหยุดยืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบค่อยๆโอบกอดเธอ แม้เสียงเมืองจะยังดังแว่วมาไกลๆ แต่ที่นี่กลับมีความแตกต่างบางอย่างที่เธอยังอธิบายไม่ได้ มาลินทรุดตัวลงนั่งบนม้านั่งไม้เก่าๆ ความเหนื่อยล้าจากการทำงานและชีวิตที่เร่งรีบทำให้เธอหลับตาลง ในความเงียบนั้นเอง เธอเริ่มได้ยินเสียงเล็กๆ ที่แทรกผ่านความอึกทึกของเมืองมา เป็นจังหวะที่แผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ ราวกับเสียงกระซิบจากพื้นดิน ที่ปลายใบหญ้าสีเขียวเข้มมีสิ่งมีชีวิตตัวจ้อยอาศัยอยู่ เรไรเจ้าจิ้งหรีดตัวน้อยขยับปีกของมันเบาๆ มันไม่ได้ร้องเรียกเพื่อให้ใครหันมามองหรือเรียกร้องคำชื่นชมจากโลกที่กว้างใหญ่แต่มันร้องเพราะนั่นคือลมหายใจและหน้าที่ของมันในยามค่ำคืน มาลินลืมตาขึ้นและโน้มตัวลงไปมองยังต้นตอของเสียง เธอเห็นเรไรตัวนั้นขยับปีกสร้างท่วงทำนอง เสียงของมันใสกระจ่างราวกับคริสตัลที่กระทบกัน ท่ามกลางดงหญ้าที่ผู้คนมักมองข้ามกลับมีบทเพลงที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ บทเพลงที่พยายามจะเยียวยาความสับสนของโลกใบนี้ เสียงของเรไรและผองเพื่อนเริ่มประสานกันมากขึ้น มันไม่ใช่เสียงที่ตะโกนแข่งกับเสียงหวีดหวิวของรถยนต์ แต่เป็นเสียงที่ซึมแทรกเข้าไปในช่องว่างของความวุ่นวาย มาลินหลับตาลงอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้หลับเพื่อหนีความจริง แต่หลับเพื่อรับฟังความสงบที่ถูกส่งมอบผ่านบทเพลงจากดงหญ้า เรไรขยับปีกเร็วขึ้น จังหวะดนตรีของมันเข้มข้นขึ้นแต่ยังคงความอ่อนโยน มันเป็นบทเพลงที่ไม่ต้องการปรบมือ ไม่ต้องการเวทีที่เจิดจ้า แต่มันทำหน้าที่กลบความอึกทึกในหัวใจของผู้ที่ผ่านมาพบเห็น ช่วยชะล้างมลภาวะทางเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยความเรียบง่ายที่สุด ในความรู้สึกของมาลิน ความเครียดที่สะสมมาตลอดทั้งวันค่อยๆมลายหายไป ความวุ่นวายในหัวใจถูกแทนที่ด้วยความเย็นฉ่ำของหยดน้ำค้างและเสียงขับขานของแมลง เธอตระหนักได้ว่าโลกไม่ได้ต้องการเสียงที่ดังที่สุดเสมอไป แต่ต้องการเสียงที่จริงใจและเยียวยาจิตใจได้มากที่สุด มาลินยื่นปลายนิ้วออกไปใกล้ๆใบหญ้าที่เรไรเกาะอยู่ เจ้าแมลงตัวน้อยไม่ได้บินหนี แต่มันกลับหยุดนิ่งราวกับจะส่งมอบข้อความสุดท้ายของบทเพลงให้แก่เธอ ความสัมพันธ์ที่ไร้คำพูดถูกถักทอขึ้นในความมืดมิดที่แสนอบอุ่น เมื่อมาลินเดินออกจากสวนสาธารณะกลับสู่ถนนที่มีแสงไฟอีกครั้ง เสียงเมืองยังคงดังอยู่เช่นเดิม แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยินมันเป็นความวุ่นวายอีกต่อไป เพราะในหัวใจของเธอยังคงมีเสียงขับขานจากดงหญ้าที่คอยเตือนใจว่า ความสงบนั้นหาได้ง่ายเพียงแค่เราหยุดนิ่งและรับฟัง